ที่นี่มีเด็กคนหนึ่งมีขนมบาลีห้าก้อนกับปลาสองตัว แต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ พระเยซูตรัสว่าให้คนทั้งปวงนั่งลงเถิด ที่นั่นมีหญ้ามาก คนเหล่านั้นก็นั่งลง นับแต่ผู้ชายได้ประมาณ ห้าพัน คน แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังนั้น เมื่อโมทนาพระคุณแล้ว ก็ทรงแจกแก่บรรดาคนที่นั่งอยู่นั้น และให้ปลาด้วยตามที่พวกเขาปรารถนาพี่น้องคะในพระคัมภีร์ตอนนี้มีบทเรียนหลายๆอย่างที่หนุนใจเรานะคะ สิ่งแรกที่ข้าพเจ้าได้รับก็คือว่าการที่เรามีใจขอบพระคุณในสิ่งเล็กน้อยที่เรามีนะคะ การขอบพระคุณทำให้สิ่งเล็กน้อยที่เรามีนั้นได้รับการขยายนะคะ เราอาจจะมีความสามารถเล็กๆน้อยๆ เราอาจจะรู้สึกว่าการรับใช้ของเรา เราเป็นแค่คนตัวเล็กๆที่อยู่เบื้องหลังนะคะ แต่ถ้าเราสัตย์ซื่อเราขอบคุณพระเจ้าในของประทานที่เรามีนั้น พระเจ้าจะเพิ่มพูนให้กับเรานะคะ เพราะว่าพระเจ้าต้องการใช้คนเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อพวกเขามีหัวใจในการชื่นชมยินดีในการที่จะให้พระเจ้า แม้สิ่งเล็กน้อยที่พวกเขามี พระเจ้าก็จะเพิ่มพูนให้กับพวกเขาอีกนะคะ เหมือนกับเงินตะลัน พระเจ้าได้ให้ตะลัน แต่ละคนไม่เท่ากัน คนนี้อาจจะได้หนึ่งตะลัน คนนี้ได้อีกห้าตะลันนะคะ เพื่อพระเจ้าจะดูว่าเราจะใช้สิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นแบบไหน ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ทำให้พระเจ้าพอพระทัย สิ่งนั้นก็จะได้รับการเพิ่มพูนอีกนะคะ หลายครั้งเราจะคิดว่าเราเป็นคนที่ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราไม่มีอะไรเลย เราไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย ทำไมพระเจ้าไม่ให้ของประทานมากกว่านี้ที่เราจะทำได้มากกว่านี้พี่น้องถ้าเราสัตย์ซื่อในของประทานเล็กน้อย พระเจ้าจะเพิ่มพูนให้อีกแน่นอนนะคะ หรือแม้แต่ทรัพย์สินอะไรที่เรามีก็ตามนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราขอบคุณพระเจ้า เรียนรู้ในการขอบคุณพระเจ้าในสิ่งเล็กๆที่เรามี พระเจ้าก็จะเพิ่มพูนให้กับเราอีกนะคะ ในชีวิตของเรา เราอาจจะมีเพื่อนที่แบบมีเพื่อนที่ไม่ดีนะคะ มีเพื่อนที่ทำให้เราหนักใจ เพื่อนที่ไม่ได้เป็นพระพร พี่น้องเราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเพื่อนคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้น่ารัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงทำให้เรามีเพื่อน แล้วเพื่อนคนที่ไม่น่ารักเนี่ย ก็จะสอนเราบทเรียนในหลายๆสิ่งนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำตามในสิ่งที่ไม่ดีที่เขาเป็นนะ แต่พระเจ้านั้นให้เราฝึกในการที่จะมีใจเมตตา ฝึกในการที่จะยกโทษให้อภัยกับผู้อื่นนะคะ เราสามารถพูดได้ง่ายว่า อุ๊ย ฉันไม่ได้โกรธ ฉันสามารถยกโทษให้กับคนนี้ได้ ถ้าคนนี้ทำผิดกับเรา พี่น้องการพูดเป็นสิ่งที่ง่ายนะ เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราพระเจ้าจะส่งคนที่ไม่น่ารักเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเป็นบททดสอบเราว่าหัวใจของเราเป็นยังไงนะคะ เราอย่ามัวแต่ไปโทษคนอื่นว่าไม่ดีกับเราทำให้เราเนี่ยกลายเป็นนางยักษ์นางร้ายทำให้เราเผยตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ แท้จริงแล้วพระเจ้าก็ต้องการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะหลายครั้งเมื่อเรา มารู้จักพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราเราอาจจะเคยเป็นคนที่ก้าวร้าวนะคะแต่เมื่อมารู้จักพระเยซูพระเยซูก็เริ่มทำงานแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเปลี่ยนหัวใจของเราเมื่อก่อนนั้นเราอาจจะเป็นคนที่แบบหัวใจตายด้านใครทำอะไรฉันไม่แคร์ฉันไม่สนฉันไม่รู้สึกอะไรแต่พอทำไมช่วงหลังเอ๊ะใครทำอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกแบบว่าน้ำตาแตกรู้สึกว่าหัวใจมันอ่อนระทวยหัวใจเสาะนะคะ พี่น้องไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าพระเจ้านั้นเอาใจหินออกจากเราพระเจ้าทรงใส่ใจเนื้อเข้ามาในเราเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกแคร์ผู้อื่นถ้าเรารู้สึกเสียใจเป็นถ้าเรารู้สึกเจ็บปวดเป็นแท้จริงแล้วนั่นคือสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นพระพรแสดงว่าหัวใจของเราเป็นหัวใจเนื้อและมันเป็นหัวใจที่มีความรักนะเพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกเสียใจที่เวลาที่มันเกิดความขัดแย้งกันขึ้นเพราะว่าถ้าเป็น คนอื่นที่ไม่ได้มีหัวใจเนื้อนะพี่น้องเขาคงไม่แคร์เธอทำฉันเจ็บเหรอฉันก็เลิกคบฉันไม่แคร์ฉันไม่ยกโทษแต่ฉันก็ไม่คุยด้วยนะ อันนี้มันเป็นทางโลกนะมันเป็นเกราะที่ปกป้องตัวเองทำให้เรานั้นมีหัวใจที่ตายด้านนะแต่นั่นไม่ใช่หัวใจของพระเจ้าพระเจ้าสอนให้เรารักคนอื่นรักด้วยความรักของพระเจ้าความรักของพระเจ้าจะทำให้เรามีชัยชนะนะ เพราะนั้นพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่เรามีแม้แต่สถานการณ์ที่มันแย่ที่มันไม่ดีสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าปวดหัวใจสถานการณ์ที่ทำให้เรานั้นรู้สึกร้องไห้มากพี่น้องเราก็ยังสามารถขอบคุณพระเจ้าได้นะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราได้รับแล้วเราจะได้รับมากขึ้นนะคะ พี่น้องเคล็ดลับของพระเยซูเสมอพระเยซูเนี่ยไม่เคยบ่นในสิ่งใดพระเยซูขอบคุณพระเจ้าเสมอนะพระองค์ทรงขอบคุณในทุกๆสถานการณ์เหมือนกับที่อาจารย์เปาโลบอกเราว่าให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้าในทุกๆเวลาในทุกสถานการณ์นะเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยให้เราเกิดผลที่ดีในทุกๆสิ่งนะคะเหตุการณ์นี้ทำให้พระเยซูนั้นได้รับเกียรติและผู้คนได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเยซูนะนั่นคือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าสำแดงผ่านการกระทำของพระเยซูพระเจ้าทำให้พระเยซูได้รับเกียรติผ่านปัญหานะถึงความขาดแคลนความไม่เพียงพอแต่ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้นะเมื่อพระเยซูขอบคุณพระเจ้าสำหรับขนมปังสำหรับปลาเล็กน้อยที่มีพระเจ้าอวยพรแล้วก็เพิ่มพูนให้มีอย่างเหลือเฟือเกินความต้องการของคนเหล่านั้นเพราะว่าทุกคนนั้นกินจนอิ่มแล้วยังมีเหลือเฟือด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ามองปัญหาว่าเป็นปัญหาแต่ให้เราเลือกมองว่าปัญหานั้นพระเจ้าจะใช้ให้มันกลับกลายเป็นพระพรสำหรับเรามีอะไรบ้างที่เราได้เรียนรู้ในครั้งนี้พี่น้องมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะว่าการที่เราจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้ามันไม่ได้มาจากชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะแต่ มันมาจากการเดินขรุขระนะทำให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้นทำให้เรามีกล้ามเนื้อแห่งความเชื่อที่เพิ่มขึ้นนะทำให้เรามีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้ามากขึ้นเพราะว่าถ้าชีวิตของเราเรียบง่ายเราจะไม่เห็นพระเจ้าเลยนะคะแต่ว่าเมื่อเรามีปัญหาเรามีความทุกข์ใจเรามีแนวโน้มที่จะแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นนะพระเจ้าเข้ามาหาคนที่หัวใจแตกสลายนะคะเพื่อให้เขาได้พบกับพระคุณของพระเจ้าแล้วสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็หนักแน่นขึ้นกับพระเจ้านะพี่น้องให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันได้ให้เราอธิษฐานแบบนี้ว่าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสถานการณ์ในชีวิตที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดลูกรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะลอดพ้นไปจากการมองเห็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูกพระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นแต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลของความบาปและเป็นการจ่ายราคาที่ลูกต้องรับขอให้ลูกนั้นมีใจที่พร้อมพระองค์เจ้าค่ะและมีชีวิตที่พร้อมในการที่จะยอมรับสิ่งเหล่านั้นด้วยหัวใจที่จำนนและด้วยความชื่นชมยินดีและให้ลูกนั้นมองเห็นพระคุณของพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์พระองค์เจ้าค่ะเพราะถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นผลลัพธ์ที่ลูกนั้นถูกตีสอนที่ลูกนั้นได้รับเป็นการจ่ายราคาแห่งความบาปนั้นแต่ลูกรู้ว่าโดยความรักของพระเจ้าพระองค์ทรงมีพระคุณในทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะเสริมกำลังให้กับลูกที่จะผ่านพ้นในทุกสถานการณ์ไปได้อย่างชื่นชมยินดีและด้วยความจำนนพระองค์เจ้าค่ะเพื่อลูกนั้นจะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้แล้วช่วยลูกในการที่ลูกจะหันหลังให้กับความบาปพระองค์เจ้าค่ะเพื่อลูกนั้นจะไม่ต้องจ่ายราคาสิ่งเหล่านี้อีกและขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์จะทรงทำให้ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของลูกนั้นเกิดผลดีในทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะและลูกขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งที่ลูกมีทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้กับลูกขอพระองค์ทรงเปิดตาของลูกให้เห็นเพราะว่าบางสิ่งลูกอาจจะมีหัวใจที่ขุ่นมัวลูกอาจจะมีใจที่คับแคบแล้วมองไม่เห็นพระคุณของพระเจ้าในสถานการณ์ในชีวิตของลูกขอพระเจ้ายกโทษที่ลูกนั้นจดจ่ออยู่กับความทุกข์ยากหรือความเครียดหรือความขมขื่นใจขอพระเจ้ายกโทษที่ลูกนั้นจดจ่ออยู่กับความไม่ดีของคนอื่นหรือจดจ่ออยู่กับปัญหาพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะหันหน้าหันตาของลูกนั้นออกจากสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรสำหรับชีวิตของลูกแต่ขอทรงหันหน้าและให้สายตาของลูกนั้นจดจ่ออยู่ที่พระองค์จดจ่อที่พระเยซูที่ลูกจะเห็นพระคุณผ่านสถานการณ์และเห็นการจัดเตรียมของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะสิ่งใดที่พระองค์ทรงสอนลูกผ่านสถานการณ์นี้ลูกรับไว้ด้วยใจที่ชื่นชมยินดีพระองค์เจ้าค่ะลูกขอรับพระคุณและพระพรของพระเจ้าผ่านสถานการณ์นี้และลูกประกาศว่าลูกสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังให้กับลูกลูกไม่สามารถผ่านสิ่งเหล่านี้ได้โดยปราศจากพระองค์ลูกขอเชิญพระองค์เข้ามาพระองค์เจ้าค่ะขอเชิญพระองค์เข้ามาครอบครองอยู่เหนือสถานการณ์อยู่เหนือปัญหา อยู่เหนือสิ่งที่ลูกเผชิญพระองค์เจ้าค่ะเพราะลูกรู้ว่าคำตอบนั้นมาจากพระองค์และการช่วยกู้นั้นมาจากพระองค์ลูกไม่สามารถจะพึ่งพามนุษย์หรือใครคนไหนได้พระองค์เจ้าค่ะเพราะว่ามนุษย์นั้นก็มีความจำกัดเพราะเขาไม่สามารถช่วยลูกได้แต่ขอให้ลูกนั้นมีประสบการณ์กับพระองค์มีประสบการณ์ในการช่วยกู้ของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมการช่วยกู้ทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะให้ลูกได้เห็นการอัศจรรย์ของพระองค์พระเจ้าให้ลูกได้มีประสบการณ์ในการอัศจรรย์ของพระองค์พระเจ้าเหมือนที่คน ห้าพัน คนมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้าในการเลี้ยงอาหารในการเลี้ยงดูพวกเขาพระเจ้าลูกรู้ว่าลูกไม่ต้องมองเงินในกระเป๋าหรือเงินในบัญชีธนาคารพระเจ้าเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่ผลลัพธ์แต่พระเจ้าทรงเป็นแหล่งการเลี้ยงดูของลูกพระองค์ทรงเป็นแหล่งพระพรพระองค์ทรงเป็นแหล่งความช่วยเหลือของลูกในทุกเวลาพระองค์เจ้าค่ะลูกจึงจดจ่ออยู่ที่พระองค์พระเจ้าลูกอธิษฐานที่พระองค์จะทรงเปิดคลังฟ้าสวรรค์ของพระองค์นั้นที่จะเทพระพรและนำการจัดเตรียมมาให้กับลูกในทุกความจำเป็นทุกความปรารถนาของลูกพระองค์เจ้าค่ะที่ลูกนั้นจะรับความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าและสอนลูกที่ลูกนั้นจะมองในสิ่งที่ลูกมีและจะไม่แสวงหาหรือโหยหาในสิ่งที่ลูกไม่มีพระองค์เจ้าค่ะและให้ลูกนั้นมองทะลุสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยสายตาของไฟวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะว่าลูกได้เรียนรู้สิ่งใดผ่านสถานการณ์นี้พระเจ้าและลูกอธิษฐานและประกาศเก็บเกี่ยวและรับพระพรทั้งสิ้นผ่านสถานการณ์นี้และตัดสัมพันธ์สิ่งที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าสิ่งที่ไม่ได้เป็นพระพรหรือการจัดเตรียมที่มาจากพระองค์พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานและสั่งทำลายกิจการงานของมารซาตานทุกอย่างที่มันทำการลักฆ่าและขโมยไปจากลูกและลูกอธิษฐานประกาศการเรียกคืนเจ็ดเท่าสิ่งที่มารซาตานได้ขโมยไปจากลูกพระองค์เจ้าค่ะลูกประกาศเรียกคืนและเรียกคืนเจ็ดเท่าพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่มารซาตานจะต้องชดเชยให้กับลูกพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าพวกมันไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในชีวิตของลูกแต่ลูกขอถวายชีวิตและทุกสิ่งของลูกนั้นกับพระเจ้าให้ทุกสิ่งอยู่ในการครอบครองและในการจัดเตรียมของพระองค์ทั้งสิ้นขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ